สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ริมนะครับ อยู่ตรงม่อนแจ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาแช่ออนเซ็นกันนะครับ ที่ออนเซ็นม่อนแจ่มนะครับ นี่เป็นที่พักด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นออนเซ็นที่เอ่อที่เดียวในจังหวัดเชียงใหม่ที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็เป็นออนเซ็นที่แบบว่า feel ญี่ปุ่นอะนะฮะ แล้วที่พักที่เนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับ ตกประมาณออยู่ที่ราคาที่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ก็คือช่วงนี้ เป็นช่วงที่เขาลดราคาให้นะครับ อยู่สักประมาณหกประมาณ หกพัน บาทนะครับ แต่ประมาณนี้คือราคานี้บอกก่อนนะครับว่า หากทุกคนมาอาจจะไม่ได้ราคานี้นะครับ อาจจะแบบราคาขึ้นลงอะไรอย่างนี้ แต่บอกก่อนว่าที่นี่ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาลดราคาลงนะครับ แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันนะครับ ว่าที่ออนเซ็นม่อนแจ่มเนี่ยมีบรรยากาศภายในเป็นยังไง สวยแค่ไหน แต่ดูด้านหน้าเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าธีมญี่ปุ่นชัดๆเลย เหมือนมาญี่ปุ่นเลยนะฮะ มีโคมเต็งลังด้วย เต็งลังเป็นจีน <laughs> ไม่ใช่ญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันไปครับ ห้องเราคือหมายเลขสามศูนย์สองนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ เย้ว้าว ห้องสวยมากทุกคนดูนี่ ญี่ปุ่นมากนะฮะ คือแบบว่า คอนเซปต์ญี่ปุ่นไม่หลุดเลยอ่ะ บอกเลยนะฮะ นี่ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากนิดนึง ดูนี่ แบบว่า feel ญี่ปุ่นจริงๆนะเหมือนเหมือนแบบว่าเราไปญี่ปุ่นเลยอะดูดิ ลักษณะห้องดูนะฮะนี่นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้แบบว่าเหมือนเรามาแบบว่าเรียวกังเลยอะ <laughs> ต่างกันตรงที่ว่าที่พื้นไม่ได้เป็นเสื่อตาตามินะฮะนี่ดูนี่ลักษณะห้อง นะฮะอันนี้จะเป็นเตียงแบบญี่ปุ่นนะครับสามฟุตครึ่งสองเตียงนะครับแล้วที่สำคัญดูนี่แบบว่า เป็นโต๊ะกินน้ำชานะครับแบบว่าเออแบบว่านั่ง เขาเรียกนั่งแบบญี่ปุ่นอะเออแล้วสวยมากๆนะครับนี่เราก็มีโต๊ะเอ่อทำงานนะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตเราเอาของ วางไว้ <laughs> อ่ะนี่นี่เป็นโต๊ะแบบญี่ปุ่นเลยนะครับนี่โต๊ะทำงานนะฮะเป็น feel ญี่ปุ่นจริงๆ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือห้องเราสามารถมองออกไปนี่ดูนี่ อ่าเขาจะมีเป็นอึ๊บ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตวางตัวนี้ก่อน เออนี่ มุ้งลวดเขาแบบว่าเป็นมุ้งลวดแบบว่า ยืดหดได้เนาะ นี่ครับนี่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  อันนี้ที่เราเห็นอยู่นี่คืออ่าห้องแช่ออนเซ็นนะครับนี่ห้องเราสามารถมองไปถึงด้านหลังได้เลย ฮะอลังการมากๆเห็นไหมเหมือนญี่ปุ่นเลยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะทุกคนดูดิสวยมากๆเลยนะครับนี่ <laughs> เนาะ ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าอยู่ที่ม่อนแจ่มนะฮะ สวยจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดถัดไปนะครับนี่ นี่ในส่วนนี้เขาก็จะมีเป็นทีวีให้นะครับ แล้วดูนี่มีแบบว่า อันนี้เป็นสัมภาระเรานะฮะ สัมภาระแบบว่าวางนี่เข้ามาส่งให้ นะครับนี่ก็จะมีแบบว่าปลาทองสวัสดีเลยอะดูนี่สวัสดียกมือสวัสดีด้วยนะปลาทองน่ารักเชียว นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอโรมาเทอราพีนะครับนี่ แบบว่าพ่นปรับอากาศในห้อง แล้วก็ทีวีจอใหญ่นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเป็นรีวิวแบบว่าบรรยากาศภายในโรงแรมนะฮะ สวยมากดูเหมือนญี่ปุ่นเลย นะครับและนี่ก็จะเป็น นี่ชาและกาแฟนะครับในส่วนนี้คือสามารถทานได้นะครับนี่ เขาเตรียมไว้ให้นะฮะชากาแฟกาแฟเขาไม่ใช่เป็นกาแฟผงนะครับ เป็นกาแฟถ้วยซึ่งใส่กับเครื่องนี้เลย อลังการมากทุกคนดูนี่ นี่คือเครื่องชงกาแฟนะครับแบบว่าใส่กาแฟแบบว่าเป็นกาแฟถ้วยแบบนี้ นะฮะไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็น้ำนี่ก็ให้ฟรีนะครับสามารถขอได้เรื่อยๆถ้าทานดื่มหมดไปแล้วสามขวดที่เขาให้เนี่ยนะครับสามารถติดต่อไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ให้เขามาส่งได้ นะฮะเขาบริการให้ตลอดนะครับ แล้วก็มี ในส่วนของ กาน้ำร้อนให้นะครับ อ่ะเรามาดูว่าในส่วนตรงนี้ มีอะไรอีกนะฮะใต้ตู้ ใต้ตู้มีตู้เย็น ใต้โต๊ะมีตู้เย็นนะครับนี่ หู ในส่วนของตู้เย็นนะครับเขาก็จะมี อ่าเครื่องดื่มให้นะครับในส่วนของ พวกอ่ากินที พวกชเวฟต่างๆพวกนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ส่วนนี้นี่นะครับส่วนนี้ ทานได้ฟรีนะครับเขาให้ให้ฟรีเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เป็น พวกสาเกต่างๆนะครับนี่ มีสาเกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นเบียร์นะฮะตรงนี้คือ ทานแล้วจะอ่ามีค่าใช้จ่ายนะครับก็คือจะเป็นเขาจะมี ชาร์จอยู่นะครับนี่ตาม rate นี้เลยนะครับอย่างเช่นสาเกก็คือขวดละสามร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ มีอีกเยอะแยะนะครับเพราะที่บอกว่ามีอีกเยอะแยะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่แว่นนะฮะมองไม่เห็น <laughs> เอาเป็นว่าเรารีวิวในส่วนของว่าเขามีสาเกมีเครื่องพวกเบียร์ด้วยนะครับแต่ตรงนี้คือถ้าเราทานก็คือจะ มีค่าใช้จ่ายแต่ในส่วนของตรงเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ย เขาจัดให้เราฟรีนะครับรวมทั้งน้ำ และกาแฟนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อห้องน้ำกันนะครับแต่ชอบจังเลยห้องนี้ ดูเป็นญี่ปุ่นมากอ่ะดูดิ ทุกคนดูนี่แบบเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะ เออ ดูในส่วนของตู้เสื้อผ้าก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตู้เสื้อผ้าเขาแบบว่าเป็นญี่ปุ่นมากนะฮะ เป็นแบบว่า feel ญี่ปุ่นเลย มีอะไรบ้างนะครับนี่เป็นบานเลื่อนนะฮะ แบบญี่ปุ่น อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับเขามีเป็นร่มกระดาษสาแบบญี่ปุ่นให้นะครับซึ่งอันเนี้ย ใช้ใช้กันแดดได้แต่ใช้ กันฝนไม่ได้นะครับเปียก นะฮะใช้เป็นพ็อปในการถ่ายรูปนะครับมี เครื่อง ดับเพลิงนะฮะ ถังดับเพลิงอยู่ แล้วอุปกรณ์ที่เขาให้มาอีกนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะในส่วนตรงนี้ก็คือยากันยุงนะครับเสียบในห้องนะฮะกลัวยุงกัดและถ้าออกไปข้างนอกนะฮะมียุงกัดอะไรเงี้ยก็มีสเปรย์กันยุงให้นะครับ แล้วก็ยังมี อ่าเขาเรียก เป็น เซนสเปรย์เป็นแบบว่าสเปรย์ดับกลิ่นต่างๆนะครับอย่างเช่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นลูกกลิ้งนะครับกำจัดขน ที่ติดเสื้อผ้านะครับถือว่าให้รายละเอียดได้เยอะมากเลยนะครับ และตัวนี้เป็น อะไร ที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ตัววัดอุณหภูมินะครับนี่ไม่ใช่ตัววัดอุณหภูมิเขาคือไฟฉายนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรแล้ว ลิ้นชักมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี แต่บอกเลยของเขาเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้หมดเลยนะ และตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เซฟนะครับ ซึ่งเราสามารถ เก็บ ทรัพย์สินได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนนี้ด้านล่างก็จะมีร่มให้ในกรณีฝนตกนะครับ แล้วก็ตะกร้าใส่เสื้อผ้านะฮะ อันนี้เป็น เขาเรียกเป็น slipper เป็นรองเท้าสำหรับใส่ในห้องนอนนะครับ นี่ มีในตู้เสื้อผ้ามีเท่านี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ห้องนะครับ เขาจะมีรองเท้าเพิ่มให้ นะฮะ จะเป็นรองเท้าแตะสำหรับใส่เดินข้างนอกนะครับ เรามาดูในห้องน้ำกัน นะฮะ ปึ๊บ บอกเลยว่าห้องน้ำ อลังการมากๆ นี่คือห้องน้ำนะครับ นี่ ดูนี่ ขนาดอ่างล้างหน้ายังเป็นลายดอกกุหลาบเลยจ้า นี่นะครับ ก็จะมีโฟมล้างมือนะครับ น่าจะเป็นของคิเรอิ <laughs> ใช่ไหม ถ้าบอกยี่ห้อผิดก็อาจจะต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช่คิเรอิคิเรอิ อันนี้เป็นโฟมล้างมือนะครับ เป็นสบู่ล้างมือเนี่ยแหละ นะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือให้นะครับ ในส่วนนี้จะเป็น โซนอาบน้ำนะครับ นี่เขาก็จะมีเป็นฝักบัวแบบสายฝนนะครับ แล้วก็เป็น shower อยู่ด้านล่างนี่ตรงนี้นะครับ แล้ว ก็จะมีเป็นพวกแชมพูยาสระผม นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ แชมพูถูกต้องแล้ว มีแชมพูมีครีมนวด แล้วก็มี เจลอาบน้ำนะครับ อยู่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชักโครกนะครับ ซึ่งที่นี่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นเลย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ เขาจะมีฝาชักโครกที่มีแผงควบคุมอยู่ด้วยนะครับ เวลาเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อย่างเช่นเราจะ เขาเรียกขับถ่ายเสร็จปุ๊บเขาจะมีระบบฉีดน้ำนะครับ มีระบบพ่นลม มีน้ำอุ่นน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้กดตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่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 อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ stop อันนี้แบบว่าเป็น พ่นน้ำนะครับ นี่ อันนี้เป็นพ่นลมนะฮะ และปริมาณแรงเบาแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ได้เลยที่นี่ถือว่าเก็บรายละเอียดของ ญี่ปุ่น ได้เต็มที่เลยฮะนี่แล้วดูผนังห้องน้ำนี่นะครับ ดูเป็นญี่ปุ่นไหมเนี่ย ญี่ปุ่นมาก เดี๋ยวเราไปแช่ออนเซ็นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เราจะไปแช่ออนเซ็นกันว่าเป็นยังไงนะครับ ครับขอบคุณเบอร์สิบ เราได้ล็อกเกอร์เบอร์สิบนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนของออนเซ็นก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อืมโซนนี้จะเป็นโซนฟิตเนสนะครับ สามารถเข้ามาออกกำลังกายได้ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายนะฮะ แล้วเราก็ใส่ชุดญี่ปุ่นจ้ะ ในส่วนของร้านนี้นะครับ ก็คือจะเป็น feel เหมือนร้านราเมงที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะ มีความรู้สึกว่า เอ่อ เข้ามาแล้วก็ได้ feel ร้านราเมงที่ญี่ปุ่นเลย เหมือนที่เราเคยพาไปเที่ยวมาฮะ ขอบคุณครับ
ระวังร้อนนะครับ
นี่นะครับ นี่ดูทงคัตสึราเมงของที่นี่ น่ากินมากๆนะฮะ แบบว่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ อืม ได้อยู่ <laughs> ขอบคุณครับ น้ำซุปกระดูกหมูเขาโอเคนะ เข้มข้น อันนี้ feel กิน feel เหมือนญี่ปุ่นเลยจริงๆ แสดงว่าน้ำซุปเคี่ยวนานพอสมควรเลย อืม อืม ทุกคนดูนี่ ชาชูชิ้นใหญ่มากนะฮะ โอเค และนี่ก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับของออนเซ็นแอทม่อนแจ่มที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ถือว่าบรรยากาศเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเลย สวยมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น feel ในห้องในห้องพักนะครับ หรือตรงออนเซ็นตรงนี้นะฮะที่เราเข้าไปแช่นะครับ แล้วก็ถ่ายออกมาให้ดูนะฮะ แล้วก็ยังมีแบบบรรยากาศของเป็ดนะฮะ น้องเป็ดที่แบบว่าว่ายน้ำอยู่ในสระน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีบรรยากาศอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่อ่าก็เรียกรวมตัวแล้วถือว่าลงตัวมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องอาหาร ไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรือบรรยากาศโดยรวมนะฮะ ถือว่าสวยจริงๆนะครับ ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ แล้วก็คือคือที่พักเนี่ยตกคืนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ช่วงช่วงนี้ก็คือมีราคาที่ลดลงนะครับ ถูกลงนะครับ แล้วแต่ว่าจะอยู่ในช่วงที่ ขึ้นขึ้นลงลงว่าตรงจะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ลองติดต่อเขาดูนะครับ ว่ามีส่วนลดอะไรดูบ้างนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ลองติดต่อที่ทางส่วนประชาสัมพันธ์เขาดูได้นะครับ แล้วก็ยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ